คู่ชิงคู่แชมป์ในช่วงของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายแล้ว ปรับตัวบวกต่อเนื่องแม้วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ เช้านี้ทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันทั้งในตลาดฟิวเจอร์ แล้วก็ตลาดหุ้นนะคะ ไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนค่ะ พูดคุยกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยัง long ต่ออยู่นะฮะ
ค่ะ
วันนี้เขาเรียกตลาด breakout นะฮะเป็นถือเป็นขาขึ้นเป็นวันแรกนะครับ
ค่ะ
เราก็จะขึ้นไปไหนขึ้นไปนานเท่าไหร่นี่เราไม่รู้แล้วนะฮะแต่วันนี้มันบอกว่ามันได้เปลี่ยนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์แบบนะครับในทฤษฎีทางทฤษฎีบอกว่านี่คือวัน breakout นะฮะกลยุทธ์บอกว่าซื้อเรา let profit run นะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้า volume ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ
ค่ะ
บอกไว้แค่นั้นนะครับก็ต้องต้องใครไม่เชื่อก็ก็ก็ไม่ต้องเชื่อนะฮะ
ค่ะ
ใครเชื่อก็ทำตามไปนะฮะก็ถือว่าไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
short ใดๆเกิดขึ้นที่เราพูดมา สามสี่ วันแล้วนะครับ
ค่ะคือ คือหลายท่านที่ลองตามรายการเรามาตอนนี้ก็น่าจะมีกำไรกำไรกันแล้วนะคะ
รายย่อยเป็น short อยู่เจ้าเดียวแล้วตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนสถาบันในประเทศนะครับกับต่างชาติตอนนี้เป็นรองทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรายังคง Let Profit Run สำหรับขาลองได้อย่างต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
นะครับเพราะนั้นก็ ใช่ ใช่ใช่ขา short ก็ต้อง stop loss นะฮะถ้าไม่อยากหมดเนื้อหมดตัวก็ต้อง stop loss ไปก่อนนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับคือมันเป็นขาขึ้นแล้วก็มันจะขึ้นจริงไหมเนี่ยคือนิดนึงคุณธนวันคือว่ามันต้องดูถึงตอนวันถึงสิ้นวันนะครับ
ยังไงคะ
อันนี้ตามทฤษฎีนะครับแต่ทางปฏิบัติดูถึงตรงนี้วันนี้volumeตลาดมันมากนะฮะแล้วมันก็บวกได้แล้วมันก็เปิดโดดเนี่ยจะเรียก breakout นะฮะยิ่งยิ่ง volume ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ต้องยืนให้อยู่นะฮะนะครับซึ่งเราก็ยังไม่เห็นภาพว่ามันจะยืนไม่อยู่ได้ยังไงเพราะว่ามันไม่ได้เกิดแห่งเดียวมันเกิดทั้งโลกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราตาม TFEX กันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสำหรับกลยุทธ์การลงทุนฟิวเจอร์ในตลาดหุ้นเช้าวันนี้
ครับครับสวัสดีครับ
ถ้าหากว่าใครลองตามเรามาตั้งแต่ในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ก็ถือว่าบวกมาค่อนข้างเยอะแล้วค่ะ ตลาดหุ้นทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดแล้วเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นไหมกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดี Big Cap มากันยกแผงนะคะ ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเราค่ะ กับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี เอ็ม บี ค่ะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมวยครับ
ค่ะ หุ้นขึ้นร้อนแรงจังนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะพี่เปียก
ก็ดีครับ ก็ ฝรั่งเริ่มกลับเข้ามา แต่ว่าในในตัวเลขที่ผมตามอยู่เนี่ยผมผมรอวันนี้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้า
ค่ะ
net buy มาสัก สองพันห้าร้อย สามพัน เนี่ยกำลังสวยเลย
กำลังสวยเลย
กำลังสวยเลย
ค่ะ
จะทำให้แนวโน้มตลาดจะค่อยๆขยับตัวขึ้น
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นให้พี่เปียกมารีวิวภาพตลาดให้หน่อยนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อดัชนีหุ้นไทยของเราด้วยนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ที่สำคัญหุ้น
ได้ครับ
Big Cap ที่ขยับขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าพี่เปียกเคยแนะนำให้เราสะสมกันมาแล้วตอนนี้ขึ้นมาแล้วเราต้องขายหรือยังนะคะ
ครับครับ ครับเดี๋ยวดูทีละตัวให้นะครับว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเราเริ่มที่เหตุเหตุการณ์สำคัญก่อนนะครับก็คือค่าเงินบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่าเงินบาทนะคะ
<coughs> ค่าเงินบาทเนี่ยเมื่อนี่นี่เป็นราคาเมื่อวันนี้เลยนะครับมันเรียกว่าแข็งค่าขึ้นแบบมีนัยสำคัญ
เงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
หลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวัน
ค่ะ
อันนี้แปลว่าฝรั่งเอาเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจะเอามาเล่นหุ้นหรือเปล่าไม่รู้อาจจะอยู่ในอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับอันนี้ในในในแง่ของการดูของผมผมอยากให้มันอยู่ใต้อย่างเงี้ยประมาณสักสามวัน
อืม
แต่ถ้าสมมติวันจันทร์เกิดเป็นแท่งสีเขียวดีดกลับขึ้นไปก็เพียงถือว่ายังยังไม่แข็งแรง
ยังไม่แข็งแรง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราอยากเห็น net buy จากฝรั่งวันนี้ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน
ค่ะ
ถึงจะทำให้โอกาสที่จะแข็งค่าต่อเนื่องมีสูงครับ
ค่ะ
มันก็เลยส่งผลให้ เซ็ต Index เนี่ยยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ มาครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยสามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ไปแล้วนะครับเมื่อถ้ายืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย ไปแล้วจุดเนี่ยผมผมเคยทำตัวเลขไว้เออมันจะไปได้ตรงไหนบ้างนะครับแนวต้านที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยนะครับคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ จุดครับหมวย
ค่ะ
ถ้าข้ามไปได้จะไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดแต่โดยโดยหลักแล้วเนี่ยยังไม่ควรข้ามไปง่ายๆนะครับแนวต้านนี้นะครับน่าจะต้องมีการโดนขายสลับอย่างน้อยก็สองสามในอย่างน้อยก็สองสามวันอาทิตย์หน้า
ค่ะ
ตรงนี้เราก็พิจารณาดูเอาว่าต้นทุนเราเป็นยังไงนะครับใครจะ take profit ไปบ้างบางส่วนก็สามารถทำได้สำหรับคนที่ตอนที่มันลงไป หนึ่งพันสามร้อย ใกล้ๆห้าสิบเนี่ยรอบที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแล้วอึดอัดก็นี่เป็นจังหวะขายของเขานี่เมื่อวานเพลินว่าผมทำกราฟเมื่อวานมาก็ดาวโจนส์เมื่อคืนก็ขึ้นมาข้ามเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ดาวโจนส์นี่ถือเป็นตัวแม่ของตลาดเลยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเลือกที่จะเป็นขาขึ้นการว่าเลือกที่เป็นขาขึ้นก็คือเขาสามารถทะลุเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันแล้วก็สามารถยืนได้มาสองวันแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เหลือวันคืนนี้อีกคืนนึงนะครับถ้าไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ยก็ก็น่าสนใจมากสำหรับตลาดต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ที่ตามมาติดๆของเราก็คือจาการ์ตานะครับจาการ์ตาก็ทรงเดียวกับเราเลยครับทรงเดียวกันข้ามเส้นมาเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แปลว่าเม็ดเงินจากต่างประเทศก็เลือกเข้าเรากับจาการ์ตานะครับเป็นหลักนะครับ
จาการ์ตา ค่ะ
เวลานี้นะครับ เหตุผลในการที่ดัชนีสามารถทะลุขึ้นมาได้ก็คือเนื่องจากราคาน้ำมันครับ มันสามารถทะลุ สี่สิบหก สี่สิบหก เหรียญขึ้นมาได้ ตอนนี้มายืนแถว สี่สิบเก้า ใกล้ๆ ห้าสิบ เหรียญแล้ว ทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานทั้งหมดนะครับ ขึ้นมาเป็นแผงเลยนะครับ ตอนนี้
ค่ะ
ดูทีละตัวนะครับ เมื่อวาน อันนี้เป็นกราฟเมื่อวานนะครับ ปตท.ชนแนวต้านนะครับ ก็เหมือนกันครับ เขาจะต้องทะลุแนวต้าน แล้วก็ยืนได้สักสามวัน เพราะฉะนั้นในสามวันนี้ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เราจะเห็นแรงขายสลับไปสลับมา ในงานที่น่าจะเห็น
อาทิตย์หน้านะคะ
ดัชนีก็จะจะลักษณะผันผวนนิดนึงนะครับ
อาจจะหลุดพันสี่บ้าง เหนือพันสี่บ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้
ค่ะแต่ว่าเราจะมีโอกาสยกกรอบขึ้นไปเทรดเหนือพันสี่ร้อยได้ไหมคะ
ต้องข้าม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ให้ได้ก่อนครับ
ค่ะ
ถึงจะไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สี่สิบ จุดไปได้เลยนะครับไปได้เลย
สี่สิบจุดนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ไม่ขายก็น่าจะมีโอกาสไหมคะ
ก็ก็ไม่เป็นไร คือคือคือผมอยากให้ทดสอบตัวเองดูเฉยๆว่าไอ้ที่ลงแบนที่ที่ผ่านมาเนี่ยอึดอัดไหมกลัวจะลงไป
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย ไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้ามันอึดอัดมากนอนไม่หลับก็จังหวะแบบเนี้ย
ต้องขาย
เออเป็นจังหวะที่คุณจะต้องขายบ้าง
เอาที่เราสบายใจดีกว่า
เอาที่สบายใจ อย่าไปหวังกำไรเยอะแยะอะไรนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดหุ้นมันไม่แน่นอนหรอก
ค่ะ ค่ะ
มันมีขึ้นมีลงมีลงมีขึ้นของมันไปนะครับ แต่ว่าบอกโอกาสเฉยๆว่าถ้ามันข้ามและยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันได้ก็ก็จะแข็งแรง
ค่ะ
ปตท.สผ.เช่นกันนะครับ
ค่ะ
กำลังทดสอบแนวต้านประมาณ เจ็ดสิบแปด อยู่นะครับ
ค่ะ
ประมาณ เจ็ดสิบแปด อยู่ วันนี้คงทดสอบขึ้นมาอีกวันนะครับมีอยู่สองตัวของกลุ่มปตท.คือ พี ที ที จี ซี กับ ท็อป นะครับที่สามารถทะลุมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่สองตัวนี้ครับสามารถถือได้ได้ไม่จำเป็นต้องขาย
พี ทีทีจี
คือ
ซี กับท็อปนะถือได้
ใช่ครับเอาดูดูตัวอย่างท็อปก็ได้นะครับท็อปพอแล้วมันทะลุมาเส้นห้าสิบวันนะครับ
ค่ะ
แล้วมันก็จะก็ผันผวนสักพักครับเนี่ยนี่ครับจะเห็นว่ามันจะผันผวนสักพักนึงแล้วมันก็ขึ้นต่อ
ค่ะ
เราก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้โครงสร้างแบบนี้ พี ที จี ซี ก็เหมือนกันทะลุมาแล้วเสร็จแล้วก็จะก็จะผันผวนต่อ อันนี้มาดูกลุ่มอย่าง Advance นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญที่สองสามห้านะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ต่อไปก็จะประมาณสองสี่สอง
ค่ะ เพราะฉะนั้นดูตามแนวต้าน
นะครับนะ ดูตามแนวต้านแต่ว่า
ทะลุต้านแรกได้ สองสามห้า ไปที่ สองสี่สอง
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าข้ามได้แต่ถ้าข้ามไม่ได้ก็จะจะถอยลงมานะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ปูนใหญ่ก็เหมือนกันครับ ทดสอบแนวต้านที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบสองอยู่นะครับ
ค่ะ
K-Bank เอ่อจะทรงเดียวกันนะครับ ทดสอบแนวต้านอยู่ แบงก์กรุงเทพ เอส ซี บี ทดสอบแนวต้านหมดเลย
ค่ะ
อันนี้ในแง่ของพื้นฐานของประเทศเราเนี่ย ถ้าเรามองว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะดีขึ้นจากมาตรการต่างๆที่รัฐบาลพยายามจะทำอยู่เนี่ยนะครับ แบงก์ก็น่าจะฟื้นตัวได้ น่าจะข้ามเส้นไปได้ แต่ถ้าเรามองว่ายังไม่แน่ใจตัวเลข เอ็น พี แอล ตัวเลขอะไรที่จะข่าวที่อะไรจะออกมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดขายของคนที่ถือเล่นถือแบงก์มาจากข้างล่าง
เล่นรอบแบบนั้น
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วก็มีหุ้นในหุ้นขนาดกลางนะครับที่เซ็ตร้อยหลายตัวเลย
ค่ะ
ประมาณสักเกินครึ่งนะครับที่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ week ไปแล้ว
แล้วเราจะต้องกำหนดกลยุทธ์แบบไหนสำหรับหุ้นกลุ่มนี้คะ
กลุ่มนี้เป็นหุ้นที่บอกว่าตลาดเราเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันมีแค่ร้อยตัว ห้าสิบห้า
ค่ะ
หกสิบ ตัวตอนนี้มันเป็นมันเหนือเส้นค่าเฉลี่ยไปแล้ว
แสดงว่าเซ็ตก็เริ่มแข็งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เราก็เล่น profit run ได้สำหรับตัวเหล่านี้
ถูกถูกต้องถูกต้องถูกต้องคราวนี้ถ้าเราอยากจะเล่นเก็งกำไรเราก็วิธีการเล่นเก็งกำไรก็อย่างนี้ครับ
ค่ะ
ไปหาตัวที่มันเพิ่งวิ่งมาจากข้างล่างครับเหมือนเอ
ค่ะ
โอ ที เนี่ยนะครับ
มาดูกันนะคะ
เสร็จแล้วก็เริ่ม
ทีละตัว
ครับเริ่มเริ่มเริ่มข้ามไปข้างบนอย่างเงี้ย นะครับพอข้าอย่าง เอ โอ ที เนี่ยพอวันนี้อาจจะต้องดูขายบ้าง เสร็จแล้วพอมันถอยลงมาเนี่ยก็ค่อยกลับเข้ามาซื้อใหม่
ย่อลงมา ค่ะ
ลักษณะเป็นการรอย่อแล้วซื้อ
รอย่อเราซื้อ
เอ่อ อี เอ ก็เหมือนกันจะเป็นทรงคล้ายๆกัน
รอย่อเราซื้อนะคะ เพราะว่าราคาไล่กันขึ้นมาแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดเราดูจากตัวของกราฟ
ใช่ครับ อ่าครับคราวนี้มันมันถามว่ามีตัวไหมมีตัวไหมที่ยังกำลังจะแตะขึ้นนะครับ
ค่ะ มีไหมคะ
ก็บอกว่ามีครับมีอย่างเช่นโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ โรงพยาบาลกรุงเทพ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ
ครับเมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานมาพยายามจะรู้อย่างเงี้ยเวลาเราหาตัวเล่นนะครับให้หาตัวลักษณะนี้มาเล่นนะครับ
กำลังจะทะลุ ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ แล้วก็มี ซี พี เอฟ
ซี พี เอฟ กับ บี ดี เอ็ม เอส นะคะ
ครับที่ที่อันนี้ผมผมเลือกมาให้เฉยๆในในในไอ้หกสิบกว่าตัวที่ให้หมวยดูตารางเมื่อสักครู่เนี่ย
แล้ว ค่ะ แต่เมื่อกี้มีหลายตัว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณผู้ฟังก็ไปดูย้อนหลังในใน
อ่า เอาไป
ใน YouTube ได้แล้วก็ไปไปแกะทีละตัวก็ได้นะคะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็มีประเภทหนึ่งคืออย่าง Global เนี่ยนะครับมันขึ้นมาสักพักแล้วครับหมวยเมื่อวานมันเริ่มพักตัว
ค่ะ
ลงมาที่แนวรับไอ้เส้นยี่สิบวันเนี่ย
อืม
เราก็ซื้อทีละครึ่งเพื่อเก็งกำไรนะครับอันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้เพื่อเก็งกำไร
ก็ซื้อทีละครึ่ง
ประมาณนั้นใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าคิดอย่าเพิ่งคิดว่ามันจะไปไกล
ค่ะ
ยังติดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะครับแนวต้านเนี่ยแล้วน่าจะสวิงที่น่าจะสวิงแหว่งไปมาระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ สักพักหนึ่ง
ค่ะ
แล้วจะเลือกทางอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยแล้วครับที่เตรียมไว้ให้
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มที่เตรียมมานะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังที่ YouTube นะคะ มาดู
ครับ
เรื่องแต่ละรายกลุ่มอื่นกันบ้างได้ไหมคะกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ค่ะพี่เปียก
ได้ครับได้ครับเหมือน ครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตัวหลักตัวหลักเลยนะครับก็คือตัวพฤกษานะครับ
พี เอส ค่ะ
ครับถือว่าเป็นตัวแม่ของเขานะครับ
ราคาล่าสุด ยี่สิบแปด บาทนะคะ ก็ยังไม่ค่อยขึ้นจากเท่าไหร่
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นหุ้นคล้ายๆ global เมื่อสักครู่เนี่ยครับ
ค่ะ
คือมันขึ้นมาแล้วมันเริ่มพักตัว พักตัวเวลาเราจะรับพฤกษาเนี่ยเห็นไหมตรงเส้นสีชมพูเข้มๆครับ
ค่ะ
นั่นก็คือแนวรับ
แนวรับของ พี เอส นะคะ
อ่าคราวนี้เวลาเรารับเราบอกว่าอย่าอย่ารับเต็มไม้นะ รับตรงนี้ไว้ตรงเส้นเนี่ยไว้สักครึ่งนึงเผื่อลงมาอีกช่องว่างตรงนี้อีกสักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง อ่าแต่ถ้าเกิด
วิธีเล่นนะครับ
ค่ะวิธีเล่นแบบนี้บริหารความเสี่ยง
ใช่ครับ
นะคะทำไมตัวนี้ดูโดดเด่นที่สุดในกลุ่มแล้วใช่ไหมคะ
ที่มากที่สุดในกลุ่มตัวอื่นก็จะยังไม่ได้ขึ้นแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างอย่าง
ค่ะ
แอล พี เอ็น นะครับ นี่ครับจะเป็นทรงประมาณนี้ครับ แอล พี เอ็นมันจะไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นอะไรเยอะ
ค่ะก็แสดงว่า พี เอส ดูดีสุดนะคะ
อ่ะดูดีสุดครับดูดีสุด
ค่ะกลุ่มท่องเที่ยวล่ะคะพี่เปียก
ท่องเที่ยวมี เอ โอ ที ที่อยากให้รออ่อนตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ CENTEL ขึ้นมาแล้วก็ก็ต้องรอครับ CENTEL นี่ขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ครับ CENTEL
เซ็นเทลก็ขึ้นมาแล้วนะคะ
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรอครับ นะครับเครื่องมันเป็น day นะครับ อ่าไม่มายังไม่มาครับ
ค่ะ นอกจากกลุ่มที่เรายกตัวอย่างกันมาเมื่อสักครู่
คือคือหลักก็คือว่า หุ้นไหนที่ขึ้นไปแล้วแล้วมันย่อตัวเนี่ยค่อยค่อยรอค่อยซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวไหนที่กำลังแทงขึ้นเนี่ย
ให้ซื้อ
ซื้อได้ซื้อได้ซื้อได้
ค่ะ ตัวไหนกำลังจะขึ้นให้ซื้อดักเลย
อ่าตอนที่มันเหนือเส้นห้าสิบวันไปแล้วนะครับเอาซื้อไปเลยครับ
ค่ะ ส่วนตัวไหนที่ขึ้นไปแล้วรอย่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
อะไรที่ทำให้ฟันโฟไหลกลับมารอบนี้คะ หรือว่าเรายังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเขากลับมาแล้ว
ยังยังฟันธงไม่ได้
ฟันธงไม่ได้
จนกว่าวันนี้ผมจะเห็น สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ที่เป็น Net Buy
Net buy
แล้วก็ค่าเงินบาทของผมเนี่ยแข็งค่าอยู่ใต้เส้นในตลอดสามวันข้างหน้านี้ก็คือจันทร์อังคารพุธ
สามวันข้างหน้าไม่นับเสาร์อาทิตย์นะคะ
ไม่นับเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าขอขอตามนิดหนึ่งในช่วงที่ตามอยู่เนี่ยแล้วเราไม่แน่ใจแล้วเราเริ่มมีกำไรก็กลับย้อนกลับไปดูตัวเองว่าเราอึดอัดไหม
ค่ะ อืม
ถ้าอึดอัดก็รบกวนช่วยขายออกสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ Big Cap จะมาใช่ไหมคะพี่เปียก
เอ่อครับปกติตลาดเวลาเขาเคลื่อนตัวขึ้นนะครับหมวยเขาจะวิ่งจากใหญ่ไปก่อนนะครับต่อจากใหญ่กลางแล้วถึงจะเป็นเล็กครับ
ค่ะ ใหญ่ไปก่อน ค่ะ ก็แสดงว่า
แต่เล็กรอสักครู่
เล็กรอสักครู่
รอสักครู่ครับ
กำลังสตาร์ทเครื่อง
กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่อาทิตย์หน้าอาจจะได้สนุกกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วราคาน้ำมันกับกลุ่มของสายการบินมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างคะตอนนี้
สายการบินเท่าที่ดูเนี่ยก็จะมีการบินไทย เอ เอ วี
ค่ะ
แล้วก็ บี เอ
ค่ะ
ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยเป็น เอ เอ วี กับ บี เอ
ค่ะ
บางกอกแอร์เวย์
ค่ะ
นั้นถ้าอยากเล่นก็เล่นสองคู่นี้
สองคู่นี้
ตัว เอ เอ วี นั้นเริ่มจะเหนือเส้นค่าเฉลี่ยแล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่า ตัว บี เอ อยู่ข้างล่างอยู่เพราะฉะนั้นถ้าชอบสะสมยาวๆหน่อยนะครับก็เก็บ
ค่ะ
บี เอ
ค่ะ
ชอบเก็งกำไรก็ไปที่ เอ เอ วี
ค่ะ ได้ค่ะ พี่เปียกย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันสำหรับสัปดาห์นี้ แล้วก็มุมมองตลาดในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ
ครับอาทิตย์หน้าตลาด วันนี้นะครับตลาดจะขึ้นทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ แล้วคิดว่าไม่ข้ามง่ายๆตลาดจะผันผวนในอาทิตย์หน้า
สัปดาห์หน้า
ใครที่มีกำไรขายออกมาบ้าง
ค่ะ
นะครับเราถือเงินสดไว้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนส่วนทิศทางข้างหน้าเนี่ยเนื่องจากตอนนี้มันทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย มาแล้วเนี่ย เดิมเรากะว่าอยู่ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเราอาจจะต้องนั่งดูอีกทีว่าฝรั่งเข้าจริงไหม
อืม
ถ้าจริงเดี๋ยวเราขยับเป้าขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ครับ
ก็ตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ บนสมมติฐานที่พี่เปียกให้เราดูกันเองสังเกตกันเองก็ได้ง่ายๆ ค่าเงินบาทต้องแข็งค่า
ครับ
นะคะ ติดต่อกัน สาม วัน แล้วก็มี net buy จากฝั่งของนักลงทุนต่างชาตินะคะ แล้วก็ Big Cap ยังคงไปต่อเนื่องแบบนี้
ครับผม
ก็น่าจะทำให้เซ็ตของเราอาจจะมีโอกาสที่จะยกกรอบ
ครับ
ถ้าทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ได้ก็น่าจะไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ด้วย
ครับถูกต้องครับ
นะคะยังไงก็ต้องหาจังหวะทยอยแบ่งขายทำกำไรบ้างถ้าหากว่าจิตใจไม่ค่อยมั่นคง
ใช่ครับ
นะคะ ก็อย่างน้อยก็กำกำไรก็ยังดีกว่านะคะ
ถูกต้องครับ
นี่ค่ะเป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคเช้าวันนี้นะคะ จากท่านรองกรรมการฝ่ายค้าหลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี พี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมติดตามผลงานพี่เปียกนะคะ ไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ภาษาไทยแมงเม่าสำราญ ดอท คอม นะคะ แล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้ไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Super Trader Thailand ค่ะ